คุณผู้ชมค่ะวันนี้เพลิน Channel พามาที่ร้านกาแฟนะคะ คาเฟ่นาอีหล่าคำแพง เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศของคาเฟ่นากันค่ะ มีทุ่งนาหรือเปล่าเนาะ ทำไมเริ่มต้นด้วยต้นมะละกอ เดี๋ยวไปดูกันค่ะคุณผู้ชม ตรงนี้นะคะ คาเฟ่นาออกมาจากห้องน้ำก็จะเจอบรรยากาศแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม เดินขึ้นไปดูกันเลยนะคะสำหรับบรรยากาศคาเฟ่นาอีหล่าคำแพง มุมนี้ส่วนใหญ่คนจะมาถ่ายรูปกันค่ะ สวย เก๋ไก๋ดี จิบกาแฟชมบรรยากาศท้องทุ่งนาบรรยากาศถนนด้วยนะคะ ใกล้ที่จะปีเออปีใหม่แล้ว Happy New Year มาแล้วจ้า มาดูคาเฟ่นาอีหล่าคำแพง ลมหนาวยังไม่มาเลยจ้า รอลมหนาวอยู่นะจ๊ะ สังเกตได้ว่าจักรยาน ได้ชำรุดทรุดโทรมแล้ว ส่วนใหญ่คนสัมผัสแต่ตรงจุดนี้ค่ะ สั่งอาหารมานั่งทานใต้ต้นไม้ต้นนี้ได้นะคะ ร่มเย็นมากโดยเฉพาะถ้าเป็นหน้าหนาว บรรยากาศเหมาะมากเลย คาเฟ่นาอีหล่าคำแพง
ร้านกาแฟคาเฟ่นาอีหล่าคำแพงนะครับ บรรยากาศ
นี่ทุ่งนาค่ะ
บรรยากาศของทุ่งนาของร้านด้วยครับพี่น้องครับสุดยอด สั่งกาแฟ
เหมาะสมกับคาเฟ่นาจริงๆค่ะ
นั่ง อากาศเย็นในห้องแอร์แล้วตอนนี้ก็ออกมาข้างนอกลมพัดเย็นสบายเลยนะครับ
เห็นทุ่งนา
คาเฟ่นา
กับบรรยากาศท้องทุ่งนาค่ะ คาเฟ่นาอิหล่าคำแพงนี่มีที่พักด้วยนะคะ ท่านใดที่อยากได้บรรยากาศของท้องทุ่งนา สามารถที่จะจองที่พักได้ค่ะ มีอยู่ประมาณสามหลังแล้วก็หนึ่งเหมือนเป็นเต็นท์กระโจมค่ะคุณผู้ชม อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษนะคะ นำบรรยากาศคาเฟ่นาอิหล่าคำแพงมาฝากคุณผู้ชมค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ